ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นคนขโมยเงินไปอ่ะ เราอาจจะเคลียร์เรื่องนี้เลยก็ได้นะเว้ย
เราว่านะ มันไม่มีใครขโมยเงินล้านอะไรไปทั้งนั้นแหละ คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะก็แค่จอมขวัญปั่นหัวพวกเราก็แค่นั้นแหละจบไม่มีอะไร
จริงๆเราอยากประชุมเรื่อง โครงการศูนย์การเรียนรู้อะ
แต่ประชามติก็ผ่านนะไม่ใช่หรอ แล้วพวกเราจะไปทำอะไรได้อะ
ก็ก็จริงแต่ว่า โรสไม่คาใจหรอ
นั่นดิ งั้นเราทำไงต่ออะ กระแสต่อต้านโครงการก็โดนเรื่องเงินล้านที่หายไปกลบสมิธเลย อ๋อแต่เราแนะนำนะ โรสอย่าเพิ่งเข้าไปอ่านเลย toxic
อืม เรามาวิเคราะห์ เรื่องเงินหายกันดีกว่า ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นคนขโมยเงินไปอ่ะ เราอาจจะเคลียร์เรื่องนี้เลยก็ได้นะเว้ย
เราว่านะ มันไม่มีใครขโมยเงินล้านอะไรไปทั้งนั้นแหละ คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะก็แค่จอมขวัญปั่นหัวพวกเราก็แค่นั้นแหละจบไม่มีอะไร
แล้วที่คนเขาบอกว่ารถเอาเงินไปอ่ะ เราจะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ
ความคิดคนอื่นอะ ก็ช่างแม่งดิ เราแค่อยากโฟกัสเรื่องของพ่อเราอะ
โอเคเราเราเราขอโทษที่ ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด
ไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้เราพักเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
ไว้พ่อรถผ่าตัดเสร็จเมื่อไหร่ค่อยกลับมาคิดใหม่ก็ได้ทันแหละเพราะว่าเขายังไม่เซ็นอนุมัติภายในเร็วนี้หรอก
ใช่ใช่
เออ ทำต่อเถอะเนาะ
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลาสองทุ่ม ดูได้ที่วิวเท่านั้น